วิธีการปรับนะครับแผงวงจรของตู้ Rocky 45 ครับ เมื่อคุณเสียบปลั๊กไฟแล้วนะครับ จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้แจ้งว่าคุณยังไม่ได้เปิดเครื่องจะกระพริบกระพริบนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับคืออุณหภูมิของห้องของเราเองนะครับ ตู้ตัวนี้เหมาะสำหรับใช้ในอุณหภูมิ 5 องศาจนถึง 35 องศานะครับ สูงสุดนะครับ ถ้ามากกว่า 35 องศา ตู้จะทำน้ำแข็งช้ามากนะครับ อาจจะ 20-30 นาทีได้เลยนะครับ ถ้าอุณหภูมิไม่เกิน 35 องศานะครับ ใช้ระยะเวลาในการผลิตน้ำแข็งจะเร็วขึ้นนะครับ อาจจะอยู่ที่ 15 นาทีนะครับ ถ้าหนาวมากๆอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 10 นาทีต่อรอบนะครับ ส่วนตัวข้างล่างเนี่ยคือความหนาของน้ำแข็งนะครับ ค่าโรงงานนะครับ จะอยู่ที่0บวก0นี้นะครับ ว่าถ้าเราต้องการความหนาของน้ำแข็งบางหน่อยนะครับ ก็ให้เป็นลบนะครับ บางประมาณลบ6-7 มิลอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการหนา คือหนาสุดของตู้ตัวนี้ที่จะผลิตได้ก็อยู่ที่ประมาณ 7 อันนี้เราตั้งไว้ที่ 7 นะครับ และตัวนี้นะครับตั้งเวลาให้มันทำงานอัตโนมัติได้นะครับ เริ่มต้นที่ 1 ชั่วโมง จนถึง 24 ชั่วโมง คุณก็กดแค่ timer นะครับ ก็ขึ้นตัวนี้ก็เลือกมาเลยนะครับจะให้มันทำงานอัตโนมัติกี่ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงเนี่ยจะทำได้อยู่ที่ประมาณสัก 3-4 รอบนะครับ อันนี้เราจะตั้งไว้โอเค เราจะตั้งให้ตู้ตัวนี้นะฮะทำงานอยู่ที่ 5 ชั่วโมงตะกี้นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ 1 2 3 4 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงนะครับในการทำงาน เมื่อเราตั้งค่า 2 อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็กดเปิดนะครับ กดเปิดตรงนี้นะครับปึ๊บ เราก็จะเริ่มทำน้ำแข็งปึ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะเอาน้ำขึ้นมาใส่ในนี้ โดยปั๊มมาจากเครื่องกรองน้ำของเรา แล้วก็ใช้ระบบไหลผ่านคอมเพรสเซอร์ทำงาน น้ำตัวนี้ก็จะไหลผ่านนะครับ ไหลผ่านไปเรื่อยๆไหลผ่านไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ มันก็จะเริ่มหนาขึ้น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 ครับผม ก็จะผลิตน้ำแข็งออกมาได้ครับ